สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวที่ดิน อยู่พุทธมณฑลสาย7จังหวัดนครปฐมนะครับผม อำเภอสามพราน ห่างโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็ ไม่ถึง2กิโลเนาะ ก็ที่ดินเข้าไปใน พุทธมณฑลสาย7ห่างจากถนนเพชรเกษมเข้าไปเนี่ย200 กว่าเมตร ครับผม200 กว่าเมตรก็แยกจากถนน สาย7น่ะเข้าไปหาแปลงที่ดินน่ะ120 เมตรครับผม ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่อยู่344 ตารางวา ก็ต้องขายจะต้องการจะ เปลี่ยนเจ้าของครับผม เพราะว่าอายุมากขึ้นก็มี คนไหนต้องการจะเอาไปดูแลไปพัฒนาต่อก็ติดต่อเข้ามานะครับผม เนื้อที่344 ตารางวา ความกว้าง27 เมตร ยาว58 เมตรนะครับ ที่สวยๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ โอกาส ของคนที่อยากได้ที่ดินไปสร้างบ้านอยู่อาศัยอยู่ ในเมืองครับผม เนี่ยจะเลี้ยวตรงนี้เขาเรียกท่าข้ามเนาะ แยกจาก ถนนเพชรเกษม เข้าไปพุทธมณฑลสาย7เนี่ยเข้าไป200เกือบ300 เมตร200 กว่าเนาะ เข้ามา ต้องวิ่งเลนซ้ายนะครับผมเข้าซ้ายสุดครับ เป็นทาง สวนเลนเป็นคู่ขนานอยู่ ตรงนี้พัฒนาหมดแล้ว พุทธมณฑลสาย7เนี่ยครับผม เผื่อมีท่านใดที่มองหาที่ดิน อยากจะสร้างบ้านอยู่อาศัย อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนายร้อยเนาะตำรวจนี่ อำเภอสามพรานนี่ครับผม ก็ติดต่อทักเข้ามาครับผม ผมจะลงเบอร์โทร ไว้ใต้คลิปแล้วก็ ต้องการอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้สอบถามทางเบอร์โทรครับผม ตรงนี้เป็นด้านหน้าของแปลงที่ดินเนาะจะไปมีสำนักงาน ร้านขายของ CJ ครับผม CJ จุดตรงนี้ที่ดินอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในซอยเลย ขายไม่แพงนะครับผม ถ้ามาเอาในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยพ.ศ. 2564 นี่ ราคาก็ไม่ถึง4 ล้านครับผมไม่ถึง4 ล้าน ให้ติดต่อมา เข้ามาซอยแมนชั่นศิริรัตน์เนี่ยแหละครับผมแมนชั่นศิริรัตน์เข้ามา120 เมตรถึงแปลงที่ดินเลยครับผม ที่ดินสวยๆ เหมาะสร้างบ้านหรือทำแมนชั่น หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็ไม่ค่อย มีใครจะเปลี่ยนมือนี่แมนชั่นศิริรัตน์ครับผม ที่ดินเราอยู่ตรงนี้เลย เนาะ ที่มองเห็นเป็นป่าๆแหละ เพราะว่า เมื่อก่อนก็ทำเป็น ที่ให้เช่านะครับผม เป็นห้องแถวเล็กๆให้เช่าแต่ตอนนี้ อายุมากขึ้นก็ต้องการให้ ผู้ที่มีกำลังมาพัฒนาต่อครับผม ที่ดินนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในครับผม นี่ครับ ที่ดินก็จะเป็นทางมาชนตรงนี้ ทั้งหมดเลยที่เป็นป่าๆเนี่ย ก็มอง กว้างนะครับผมที่ดินเกือบไร่หนึ่ง เพราะว่ามี344ตารางวา มันก็ขาดอยู่56วา56ตารางวาก็เป็น1ไร่ ติดต่อเข้ามาแล้วครับผมผู้ที่มองหาที่ดิน ในเมืองเนาะกลางเมืองนครปฐมเนี่ยแหละ เป็นอำเภอสามพราน ที่ตรงนี้ เป็นอยู่ในซอยพุทธมณฑลสาย7ด้านหน้าก็เป็น CJ รอบๆข้างก็เป็น ตึกนะครับผมเป็นตึกรอบๆอยู่ ก็เหมาะทำบ้านอยู่อาศัย ทำบ้านได้ประมาณ4หลัง5หลังนะครับผม เนาะผู้มองหาที่ดิน ถ้า ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเอาทางแปลง ก็มีโครงการที่จะปรับปรุง เนาะหน้าดิน ราคาก็เปลี่ยนแปลงนะครับผม ถ้าสนใจตอนนี้ มาเอาช่วงก่อนปีใหม่พ.ศ. 64เนี่ย ราคาที่จะให้นะ 3,900,000 ครับผมผู้ซื้อไปจัดการ โอนเองทั้งหมดครับผม ขอรับเน็ตๆ 3,900,000 เนาะราคานี้ไม่มีแล้วนะ ตารางวาไม่ถึง ประมาณหมื่นประมาณหมื่นครับผม ที่สวยๆครับ ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับผมผู้ที่มองหา ที่ดิน จังหวัดนครปฐมอำเภอสามพราน อยู่ในพุทธมณฑลสาย7ห่างจากถนนเพชรเกษมสายเก่านะ เข้ามา โดยประมาณ300เมตรโดยประมาณเนาะแต่ผมวัดในแผนที่มัน280เมตร แล้วก็แยกจาก ถนนพุทธมณฑลเข้ามาหาแปลงดินเนี่ย120เมตรครับผม ที่มีความกว้างคูณยาวก็27คูณ58เมตรครับผมสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะสวยๆงามๆ ทางที่เข้ามาตรงนี้เป็น ทางกว้างประมาณ8เมตรนะครับผมถนนก็มาชนแปลงดินนี่แหละ ผู้มองหาที่ดินให้ติดต่อทางเบอร์โทรนะครับผม 0936356141 เนาะ ต้องการจะพูดคุย เจรจาเอาข้อมูลต่างๆก็ให้โทรโดยตรงครับผม ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ